ภาพมุมสูงแสดงให้เห็นร่องรอยการขุดร่องน้ำในพื้นที่ชุ่มน้ำเชื่อมต่อหาดสามพยาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จากการขุดร่องน้ำเป็นแนวยาวส่งผลให้พื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำตลอดปีระดับน้ำเริ่มแห้งจนเห็นเนินดินจากการสืบสวนชุดเฉพาะกิจกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพบว่าพื้นที่ดังกล่าวเมื่อน้ำแห้งลงจะกลายเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่และเอกชนเตรียมออกเอกสารสิทธิ์ครอบครองที่ดิน ขณะเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สำรวจมีนายมานพตั้งบุรพาจิตแสดงตัวเป็นหนึ่งในเจ้าของที่ดินระบุว่าได้เป็นผู้ว่าจ้างให้รถแบ็คโฮมาขุดร่องน้ำเพื่อให้เจ้าหน้าที่มาออกเอกสารสิทธิ์ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวได้ซื้อต่อปากเปล่าจากชาวบ้านและไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์แต่อย่างใด
ทำไมไม่พูดถึง09อ่ะ ไปเปิดกฎหมายดู เขายกเลิกแล้วก็ใช้เส้นปะแล้วก็บอกว่าอุทยาน ทำไมไม่พูดถึง09
ถามสจนี่แล้วสจรู้ไหมครับว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ทับซ้อนของ ชายเลนด้วยชายเลนมี
ก็
พื้นที่เขตอยู่ตรงนี้ของชายเลนเลย
ป่าชายเลนมันมีที่ไหนล่ะ
ในเรื่องสมมุติครับ
โอ้โธ่
เขาคลอดปีไหนยังไม่รู้เลยเอาจริงๆเลย
เขามีหลักฐานว่าเขาเป็นป่าชายเลน
ไหนตรงไหนป่าชายเลนก็ผมว่าให้เรียกป่าชายเลนมาสิ ตรงไหนที่ของป่าชายเลนปักป้ายเลย
การขุดร่องน้ำยาวกว่า600 เมตรมีข้อสังเกตคือร่องน้ำดังกล่าวไปบรรจบกับร่องน้ำของอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดซึ่งหัวหน้าอุทยานอ้างว่าขุดเพื่อปรับภูมิทัศน์ไม่ได้เอื้อประโยชน์ต่อใคร และไม่ได้สนใจพื้นที่ดังกล่าวเพราะไม่ได้เป็นพื้นที่รับผิดชอบ
ถ้าเห็นซึ่งหน้าได้เห็นว่าแมคโครมาอันนี้ผมต้องแจ้งทช.อยู่แล้วครับถูกไหมครับ
ถูกไหม เมื่อวานเนี่ยสำรวจสอบถามกับนายธงชัย ยืนยันชัดเจนว่า หัวหน้าเนี่ยบอกว่าแมคโครมาคนละคันคนละครั้งขุดตรงนี้ไม่รู้แต่ขุดตรงนู้นเนี่ยหัวหน้าบอกใช้เงิน 3,000 บาทจ้างก็ขุด
ก็อันนั้นปรับปรุงภูมิทัศน์
นะครับ ปรับปรุงแต่นายธงชัยเนี่ยเป็นหัวหน้าหน่วยที่เนี่ยยืนยันว่าหัวหน้าสั่งแล้วแมคโครเนี่ยขุดตั้งแต่ตรงนู้นยาวไปจนถึงที่นั่นที่เดียวกัน
ครับผม แต่ผมให้ถามว่าถ้าหัวหน้าธงชัยเขาพูดแบบนี้
ครับ
นะครับผมบอกว่าผมแค่ให้ว่าตามที่อยู่ในพื้นที่อุทยานเขารายงานมาว่าอยู่ในพื้นที่อุทยานแต่ไม่ได้รายงานว่าอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ถูกไหมครับผมก็ต้องหาความเป็นธรรมถ้าท่านผอ.พูดแบบนี้ผมก็เสียหายเลยครับ
เสียหายแน่นอนครับ
ครับไม่เป็นไรครับผอ.
ชัดเจนเสียหายแน่นอน
ครับ ครับผม
เรามาดูภาพแสดงเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดพื้นที่สีแดงคือพื้นที่อุทยานตามประกาศปี 2509 พื้นที่สีน้ำเงินเป็นพื้นที่ประกาศเขตอุทยานเพิ่มเติมปี 2525 พื้นที่สีม่วงคือพื้นที่ที่เอกชนอ้างสิทธิ์และเป็นพื้นที่พิพาทส่วนเส้นสีเหลืองคือร่องรอยการขุดร่องน้ำจะเห็นได้ว่าพื้นที่ที่มีการขุดร่องน้ำอยู่ในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดและยิ่งชัดเจนเมื่อระดับน้ำลดลงพบหลักเขตแสดงพื้นที่อุทยาน
ผมเป็นคนมาปักเสาหินนี่เอง นะครับประมาณปี 3536 นะครับแล้วก็เราเป็นคนรังวัด แต่พอเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าเราอยากจะเอามาเหตุแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้มันถูกขุดเอาน้ำออก แล้วมาอยู่ในเขตอุทยาน แล้วการขุดน้ำออกเนี่ยเจ้าที่ของรัฐเนี่ยซึ่งเป็นหัวหน้าอุทยานเนี่ย รู้อยู่แล้วว่ามันไม่สามารถทำได้
หัวหน้าอุทยานอ้างว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบเอกชนทำกินมานานแต่หากไปดูมติครม.ปี 2530 และ 2543 พบว่าพื้นที่สีม่วงที่เอกชนต้องการออกเอกสารสิทธิ์อยู่ในพื้นที่การดูแลกรมทรัพยากรชายฝั่งและทะเลซึ่งไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้ และหากมีการรังวัดที่ดินต้องเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการพิสูจน์สิทธิ์จังหวัดพิจารณาอีกครั้งซึ่งจะนำภาพถ่ายจากดาวเทียมมาพิสูจน์ว่ามีการใช้ประโยชน์พื้นที่จริงตามที่กล่าวอ้างหรือไม่ ด้านหัวหน้าชุดเฉพาะกิจกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระบุว่าการตรวจสอบต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายเบื้องต้นจะตั้งคณะกรรมการเข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงและจะดำเนินคดีกับผู้บุกรุกตามพรบป่าไม้ส่วนเจ้าหน้าที่รัฐหากพบมีการกระทำความผิด ก็จะดำเนินการทางวินัย
จริงๆทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นพระราชกฤษฎีกาที่ออกมาทั้งคู่นะครับไม่ได้มีอันใดอันหนึ่งยกเลิกอันใดอันหนึ่ง09ไม่ได้ยกเลิก05 25 25เลิก09ตัวนี้มันเป็นพื้นที่ที่เป็นป่า ซึ่งเราจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหรือคนที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่เนี่ยเป็นการบุกรุกไหม
ส่วนการแก้ปัญหาเพื่อรักษาระบบนิเวศได้สั่งการให้ปิดร่องน้ำที่ขุดไว้และห้ามดำเนินการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่จนกว่าผลการสอบสวนจะแล้วเสร็จรัตนกร โตมัด ไทย PBS รายงาน